ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเก๋งสี่ประตูสวยๆ เท่ๆ มาให้อีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ใครที่กดติดตามอยู่นะคะ แจ้งเตือนปุ๊บนะคะ ก็จะได้เจอพลอยเลยนะ กับรถสวยๆ อยู่ที่นี่ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาก็รีบรีวิวมาให้ดูก่อนเลยนะทุกคน ฟ้าเปิดแล้วนะคะ ท้องฟ้าสวยสว่างมาก วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถเข้าใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ Toyota Yaris Ativ Entry นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไมล์น้อยๆ วิ่งไปแค่หลักหมื่นโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาชมคันสวยคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ น้องเป็นรถที่มาพร้อมสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ต Drive S นะคะ ทำให้รถดูแบบหล่อขึ้นเยอะเลย สปอร์ตขึ้นมากๆนะคะ รถเป็นสีเทาดำ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ Yaris Ativ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้จะบอกว่ารถราคาดีมากๆนะคะ ดีสำหรับคนซื้อ <laughs> ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีดันลอปนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ ไฟเลี้ยวแก้มข้างแบบนี้ค่ะ มือจับนะคะ ก็เป็นมือจับสีเดียวกับตัวรถนะ กันสาดมีมาให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมนี้บ้าง นี่เลยนะคะ รถสวยขนาดไหนให้ดูเลยนะคะ เป็น Yaris Entry นะคะ เครื่อง พันสองร้อย นะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ คันนี้ก็เป็นสเกิร์ต Drive S ด้วยทุกคน สวยมากๆเลยนะจ๊ะ ภายในจุของได้เยอะนะคะ เป็นของห้องสัมภาระนะคะ ก็สามารถนะคะ เปิดจากด้านในนะคะ เดี๋ยวดูกัน ภายในห้องสัมภาระนะคะ เปิดตรงนี้ นี่นะคะ มาดูกัน โอเคนะคะ สำหรับภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศคือสะอาดมากนะคะ จุของได้เยอะนะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ทุกคน ภายในนะคะ เราก็จะติดอุปกรณ์นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อุปกรณ์ เอส โอ เอส แบบนี้มาให้แล้วนะ ยางอะไหล่เขาจะไม่มีแล้วนะ รุ่นหลังๆนะคะ นี่เลย คันนี้สวยจริงๆทุกคน สวยจัด เอาล่ะนะคะ สำหรับภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ตามมาดูกันเลย นี่จ้ะนะคะ ภายในก็จะได้ชุดเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้า นุ่มๆนะคะ สบายๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้มาให้ เพดานก็สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ รถสวยจริงทุกคน ถ้าอยากได้คันนี้ทำยังไงนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยนะ รถสวยมากนะคะ บางคนดูไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ ก็ตัดสินใจแล้วนะว่าอยากได้คันนี้ใช่ไหม สวยมากๆเลยนะคะ มาขึ้นรถกัน รถ Yaris Entry นะคะ เป็นตัว Ativ นะคะ เขาก็จะเป็นรถ อ่า เครื่องพันสองนะคะ แต่ Ativ เขาจะเป็นรถสี่ประตูนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าชอบสี่ประตูนะคะ ด้านในนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมาก ฮ่านะคะบรรยากาศข้างนอกคือแบบร้อนเปรี้ยงทุกคนนะคะ แต่ตรงนี้นะคะแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ถ้าเรามีรถนะคะ สู้แดดนะคะแอร์เย็นแบบนี้นะคะ รับประกันอยากเดินทางทุกวันแน่นอนนะคะพวงมาลัยค่ะของเขาได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรับสายวางสายอยู่ตรงนี้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยขอปรับเสียงลงไว้ก่อนนะคะ โหมดต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงกลางคอนโซลนะคะเป็นจอแสดงผลแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะเป็นสีฟ้า เปิดปิดได้นะคะ เสียบแผ่น ซี ดี ได้ปรับเสียงขึ้นได้นะคะ ช่องเสียบสาย AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นช่องแอร์นะคะ แบบนี้มาให้ สวยๆเลยนะ ได้ขับเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง ค่ะ เฉลยแล้วนะคะ ไมล์วิ่งไป สามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โลเท่านั้นค่ะพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะ นี่นะคะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบก็ต่อให้นะคะ ไฟด้านบนติดพร้อมใช้งานนะคะม่านบังแดดก็สวยงามแบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าใครนะคะตามหารถที่ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ เพียง หกสี่สองสี่ นะคะ ราคาพิเศษนะคะ เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างนะคะ ข้อมูลที่ตรงเป๊ะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะ ใช้เงินออกรถ เก้าเก้าเก้า คือจบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างพิมพ์บอกได้นะคะ ในการออกรถทำยังไง แคปหน้าจอติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ